คลิปนี้ขอเปิดไพ่3ใบนะคะมาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณและดวงของคุณภายใน5วัน7วันนี้จะเป็นอย่างไรนะพี่หมอขอเปิดไพ่3ใบนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าพลังงานของไพ่จะบอกอะไรนะมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะแต่แน่นๆว้าวไพ่ขึ้นแบบนี้ค่ะ4ถ้วยหมายถึงความหวังความสำเร็จนะไพ่ถ้วยนะคะความสำเร็จนะมีเรื่องราวดีๆมีโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณอย่างแน่นอนเลยนะรอคอยคาดหวังสิ่งใดไว้จะสำเร็จการงานนี่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครรอคอยเรื่องงานนะได้รับข่าวดีนะคะอัศวินดาบคุณเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้กับปัญหาใดๆคุณเจอปัญหาสิ่งใดอยู่นะอัศวินดาบคุณจะแก้ไขได้คุณจะฝ่าฟันไปได้และก็แก้ไขปัญหาได้ดีด้วยนะคะไพ่ Queen of Cup นะคะราชินีถ้วยหมายถึงความสำเร็จความสมหวังเป้าหมายที่คุณปรารถนาจะทำคุณจะไปสู่เป้าหมายนั้นนะคะความสุขความมั่งคั่งความร่ำรวยที่คุณปรารถนาคุณจะได้รับอย่างแน่นอนหมายถึงทรัพย์สินของชิ้นใหญ่ที่คุณปรารถนาคุณก็จะได้รับนะคะไพ่ราชินีถ้วยหมายถึงความสุขสบายความสมหวังร่ำรวยสมบัติความมั่งคั่งและความสุขค่ะเพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นคลิปนี้รับพลังงานดีๆนี้ไปแล้วขอให้คุณโชคดีมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณค่ะ